เบื้องหลังทริปฮันนีมูนที่ผาแต้ม ของคู่รักชาวจีน กลับกลายเป็นแผนฆาตกรรมสุดโหด ที่สะเทือนขวัญทั้งไทยจีน เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระหว่างที่หวังหนาน หญิงตั้งครรภ์สามเดือน กำลังเที่ยวผาแต้ม สูง สามสิบสี่ เมตร สามีของเธอ ยูเสี่ยวตง ซึ่งสร้างภาพว่าเป็นคนรวย แต่แท้จริง ติดหนี้ ติดการพนันหนัก ได้วางแผนฆ่าภรรยาเพื่อหวังฮุบสมบัติ ในระหว่างที่ภรรยาหลับตาชื่นชมวิว เขากลับกระซิบประโยคเย็นยะเยือกว่า ลงไปตายซะ ก่อนจะผลักเธอตกหน้าผาอย่างไร้ปราณี หวังหนาน ตกกระแทกกิ่งไม้หลายครั้ง แต่รอดมาได้ บาดเจ็บสาหัส กระดูกหลายส่วนแตกหัก ขณะที่ทารกในครรภ์เสียชีวิตในเวลาต่อมา ยูเสี่ยวตง แกล้งทำเป็นห่วง อ้างกับแพทย์ว่าภรรยาหน้ามืดเป็นลม พลัดตกลงมาเอง ทำให้เธอไม่กล้าให้ปากคำ เพราะหวาดกลัว แต่หลังจากตำรวจไทยแยกตัวสามีออกจากห้องพักฟื้น เธอจึงกล้าเปิดเผยว่าถูกวางแผนฆ่า ตำรวจไทยทำการสืบสวนและซ้อนแผนจนจับกุมได้ คดีนี้เป็นที่สนใจอย่างมาก เพราะบางชั้นศาลมีการลดโทษ แต่ท้ายที่สุดศาลฎีกาไทยพิพากษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ยูเสี่ยวตงจำคุก สามสิบสาม ปี สี่ เดือน ฐานพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ไม่เพียงเท่านั้น ภายหลังเขายังฟ้องเรียกค่าชดเชยการหย่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท จากภรรยาที่เกือบถูกเขาฆ่าตาย ทำให้สังคมจีนเดือดระอุ สุดท้าย หลังการต่อสู้ทางกฎหมายเกือบ หก ปี ศาลประชาชนเขตฉินหวย เมืองหนานจิง ตัดสินให้หย่าขาด และสั่งให้ฝ่ายชายต้องชดเชยให้ฝ่ายหญิง หวังหนานจึงปิดฉากฝันร้าย และหลุดพ้นจากสามีจอมโหดอย่างเป็นทางการ